สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในช่องโอปอโอปอ Channel นะคะ วันนี้ก็อยู่ในช่องโอปอพาเที่ยวค่ะ ค่ะเราก็มาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็คือเป็นตรงที่ดอยช้างคอฟฟี่ฟาร์มนั่นเองค่ะ วันนี้นะปอก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรกันที่เชียงรายที่นี่บ้างค่ะ แล้วก็ออกจากที่พักกันแล้วค่ะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมไปที่นี่เลยดอยช้างคอฟฟี่ฟาร์มนะคะ แล้วก็เตรียมเป็นนี่เป็นโน้ตบุ๊กค่ะ เอาไว้ทำงานนะคะ เวลาว่างค่ะ แล้วก็เป็นนี่เป็นกระเป๋าหนังสือนะคะ เอาไปอ่านหนังสือด้วยค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็หิวข้าวกันมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปส่งกาแฟกันค่ะ นี่เลยก็ได้ของมาเยอะมากๆเลยค่ะ มีหลายจังหวัดเลยนะคะ ก็จะมีหลายสีหลายขนาดค่ะทุกคน แล้วก็คิดว่าหลังจากที่ส่งกาแฟเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะไปเที่ยวที่ดอยวาวีกันต่อค่ะทุกคน
เราจะจอดแถวนี้แล้วเราจะเดินไปกินนะจ๊ะ นี่มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะออก
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ดอยวาวีแล้วค่ะทุกคนก็ เราแวะทานอาหารกันก่อนนะคะ นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านชาวาวีค่ะ โดยร้านแห่งนี้นะคะ เป็นร้านแรกเลยค่ะ ที่ให้กำเนิดชาวาวีนะคะ นี่ก็จะมีบรรยากาศของร้านทางด้านขวาด้วยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดา สยามบรมราชกุมารีทรงมาประทับนะคะ แล้วค่ะ เรามาชิมกัน อร่อยมากค่ะทุกคน แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำสวรสค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชามะนาวลิ้นจี่ค่ะทุกคน เวลากินต้องคนก่อนดื่มนะคะ ตอนนี้นะคะ ตรงนี้เลยก็จะเป็นต้นชาอาสัมนะคะ เป็นต้นชาที่เป็นแม่พันธุ์ของที่นี่นั่นเองค่ะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา6โมงกว่าแล้วค่ะ แล้วก็มาอยู่บนดาดฟ้านะคะ เพื่อมาชมวิวค่ะ อยากจะบอกว่าอากาศตอนนี้นะคะ เย็นสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของโอปอลนะคะ ก็จะเป็นนี่เป็นที่มาของดอยช้างนะคะ ถ้าสังเกตดีๆอะว่าเขาอะมันจะเป็นรูปช้างนะคะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็น ด้านหมู่บ้านนะคะ
หมู่บ้านดอยช้าง
ใช่ค่ะ หมู่บ้านนะคะ
วิวตอนนี้เป็นไงบ้าง
อยากจะบอกว่าวิวดีมากๆค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะเราก็เพิ่งตื่นนอนนะคะ ก็เมื่อคืนเหนื่อยมากๆเลยค่ะ ก็กลับมาดึกมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณค่ะ